ปาลิไหมไทยชุดผ้าไหมสวัสดีค่ะ วันนี้เพจจะพาพี่ๆมาชมขั้นตอนการล้างกาวไหมค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เพจได้นำเสนอขั้นตอนการเลี้ยงหม่อนไหมเพื่อเอาเส้นไหมค่ะ และหลังจากที่เราได้เส้นไหมมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเส้นไหมที่เราได้จากการเลี้ยงในรอบที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำเส้นไหมที่ได้ไปย้อมสีเพื่อทอ เราจะทำการล้างกาวก่อนค่ะ และนี่ก็คือสีที่เราล้างกาวออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะได้รับการย้อมค่ะ แล้วก็สี แล้วก็นี่ก็จะเป็นสีที่ย้อมจากสีธรรมชาติค่ะ อันนี้คือเปลือกมะยม ย้อมจากเปลือกต้นมะยม นี่ก็คือจะย้อมจากเปลือกเปลือกของผลมะพร้าวค่ะ แล้วก็สีนี้ก็จะเป็นสีที่ย้อมจากสีย้อมผ้าค่ะ สีย้อมผ้าไหมโดยตรงนะคะ สำหรับการย้อมต่างๆนะคะ ไพก็จะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาชมขั้นตอนการล้างกาวไหมกันค่ะ เชิญรับชมค่ะ ต้มน้ำ เติมน้ำกะว่าพอท่วมเส้นไหมขึ้นมาสักหนึ่งฝ่ามือค่ะ วันนี้เราจะล้างไหมหนึ่งกิโลกรัม ใช้ผงด่างฟอกไหมสองซองค่ะ เทลงไปเลย กะว่าน้ำเริ่มร้อน พอที่ผงด่างละลายหมดแล้ว เราก็เอาเส้นไหมลงต้มเลย ดันเส้นไหมให้จมน้ำทั้งหมด จากนั้นต้มต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ในระหว่างนี้ก็เคลื่อนปอยไหมแบบนี้เป็นระยะประมาณสามรอบ แล้วยกออกมาล้างน้ำสะอาด เปลี่ยน สองถึงสาม น้ำ หรือจนน้ำล้างเริ่มใสค่ะ บีบให้สะเด็ดน้ำเอามาแขวนราว เราจะตีหรือถกไหมให้เส้นไหมไม่จับกันเป็นก้อน ผึ่งลมไว้แล้วถกเป็นระยะจนกว่าเส้นไหมจะแห้ง เมื่อเส้นไหมแห้งถือว่าเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนนี้ แล้วห่อเก็บไว้อย่างดี เอาไว้ย้อมในวันต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากพี่ๆชอบคลิปแบบนี้ ก็ช่วยเม้นใต้คลิปบอกภัยหน่อยว่าชอบไหม และอยากให้ภัยทำคลิปความรู้เรื่องผ้าไหมแบบไหน ก็สามารถเม้นบอกได้ค่ะ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสั่งซื้อผ้าไหม ก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาใน ไลน์ หรือสั่งซื้อในแอป Shopee เดี๋ยวภัยจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งสองแบบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ